สวัสดีครับท่านผู้ชมเป็นเวลาประมาณ 1 เดือนครึ่งแล้วนะครับที่เราไม่ได้ออกไปไหนไม่ออกเดินทางและไม่ได้เจอกัน ในการทำคลิปลง YouTube อันนี้เป็นครั้งแรก แล้วก็เป็นช่วงของ ปลายฤดูร้อนนะครับ ที่ผ่านมาคือ ร้อนมากๆสภาพอากาศวันนี้ก็อย่างที่เห็นก็คือ เป็นอากาศที่ค่อนข้างจะโปร่งแล้วก็ ค่อนข้างจะ ร้อนเหมือนกันนะครับตอนนี้เราก็เริ่มจะออกเดินทางจากกรุงเทพแล้ว แต่เดี๋ยวก่อน ขอลอดใต้สะพานเส้นทางลับนี้ก่อนนะครับ ปทุมธานีลำลูกกาครับเราเติมน้ำมันเป็นครั้งแรก วันนี้ คอนเซ็ปต์ของเราก็คือ500 บาทไปกลับนะครับ
E20 150
150นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเติม200เลยเพราะว่าช่วงนี้น้ำมันแพงมากเพิ่งจะลงมาไม่เท่าไหร่วันนี้มันเท่าไหร่ลิตรเท่าไหร่ ลิตรเท่าไหร่ไหนราคา ไม่รู้ แต่อาจจะออกมาต่างจังหวัดแล้วอาจจะแพงขึ้นนิดนึง ก็อย่างว่ากรุงเทพถูกสุด ไม่อันนี้ถูกสุดระยาสัตหีบน้ำมันน่าจะถูกที่สุดของประเทศ ผมคิดว่าแบบนั้น
เหมือนเดิมเป๊ะเพราะว่าใช้เส้นทางเดิม จากกรุงเทพออก ปทุมธานี ลาดหลุมแก้วไม่ใช่ลาดหลุมแก้วลำลูกกา แล้วก็สระบุรี แต่
ออกมาเรื่อยๆเราก็เข้าสู่ถนนมิตรภาพนะครับ ตรงนี้ยังจะเป็นช่วงของอำเภอแก่งคอยอยู่นะครับ เรามุ่งตรงสู่อำเภอมวกเหล็ก เส้นทางปลายทางของเราวันนี้ก็คือ น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับ เป็นอุทยานแห่งชาติ ดังนั้นเราต้องเสียค่าเข้าอุทยานด้วย สำหรับตอนนี้ก็คือฝนตกลงมาเฉยเลย ไม่รู้เพราะอะไร แต่ความจริงแล้วผมดูพยากรณ์อากาศไว้แล้วนะครับ ว่าฝนจะตก ในช่วงเวลานี้ ซึ่งไม่ใช่อะไรที่ผิดคาด แต่ว่าการดู GPS ในขณะเดินทางขับรถก็ลำบากเหมือนกัน
ไป
แม้ว่าโทรศัพท์ผมจะกันน้ำ
ไม่
แต่มันก็ ไม่ได้ กันเวลา หยดน้ำมาสัมผัส
คือตอนนี้มองไม่เห็นอะไรเลย เหลืออีก2กิโลจะถึง 2.5 กิโลแต่ฝนตกหนักแรงมาก ศาลาเป็นที่พึ่ง ตรงนี้อยู่ตรงปาวานหลงทางนะครับ ฝนแรงมากฝนแรงมากร้านอะไรร้านอาหารอะไรก็ปิดหมดเลย ถ้าไปอีกหน่อยหนึ่งก็จะได้อยู่ มันไม่ไกลมากประมาณ5 นาที
ในที่สุดเราก็มาถึงอุทยานแห่งชาติเจ็ดสาวน้อยนะครับ ตอนนี้นั่งกินข้าวอยู่ เพื่อรอเวลาให้จะเข้าไปข้างใน เพราะว่าฝนยังคงตกหนักอยู่ อาจจะต้องรอสักพัก
ไป Let's go ข้างในอาจจะมีที่ร่มก็ได้ ผมว่ามันคงจะมี
เสียค่าจอดรถ 20 บาท แล้วก็ค่าเข้าน้ำตก 20 บาทนะครับ
ชั้น1อยู่ตรงนี้ครับ ชั้น2ชั้น7ไปทางนู้นเอางี้เราไปทางนี้นะ ตรงนี้ ห้ามลงเล่นน้ำนะครับ น้ำน่าจะลึก แต่ว่าคือมันไม่ค่อยใส เพราะว่าฝนตกเหรอ ปกติมันใสอยู่นะที่นี่นะ แต่ฝนตกหนักมันตกอยู่ตรงจุดนี้พอดี โอเค น้ำตกชั้นที่2จำปีสิรินธร เราจะไปที่ชั้น4นะครับ จริงๆมันไม่ได้ตกแต่เช้าเนอะแต่คือพอเราจะมาถึงนี่ก็ประมาณ เกือบเที่ยงแล้วอะไม่ใช่เกือบบ่าย ใช้เวลาเดินทางประมาณ3 ชั่วโมง ตาม GPS เลยแหละ ทางก็ทำได้ดีขึ้นนะ เมื่อก่อนที่เคยมากับเพื่อนอะประมาณ5 ปี 5 ปีประมาณนั้นไม่ใช่ดิ6 ปี6 ปี ทางเดินพวกนี้ก็จะเป็น ทางดินเดินเลาะ ไปเรื่อยๆอย่างเดียว ชั้น4น้ำตื้นเล่นได้ ไม่ได้เล่นหรอกไม่เชิญ ก็เล่น กองต้องต้นนี้ ไปนี่ water dragon ขึ้น water ไม่เหมือน water น้ำตกอันที่3ลำพูป่า ชั้น3แล้ว ชั้น3นี่ก็คือน้ำจะลึกนะครับ เดิน200 เมตรน่าจะถึงชั้น4เฮ้ยนี่น้ำตกพิเศษครับ เฮ้ยเล่นตรงนี้ล่ะตรงนี้ล่ะเล่นได้แน่นอน เล่นได้แน่นอนครับ อ้าวแต่น้ำไม่เย็น อาจจะเป็นน้ำจากห้องน้ำหรือเปล่า นู่นชั้น4อยู่นู่น คราวที่แล้วเราเดินฝั่งนู้นนี่นะ เราจำได้แล้ว
มานะคะ ต้องข้ามก่อน โอเค
นี่จะพาเดินข้ามไป ครั้งที่แล้ว ที่เรามาเล่น เราอยู่ฝั่งโน้น ชั้น4น้ำตื้น น้ำตกชั้นที่4ยางนา เมื่อก่อนมันชื่อแบบนี้เหรอ ไม่รู้ดิเหมือนเกี่ยวกับผีเสื้อหรืออะไรอย่างทำไมตอนนี้เป็นยางนา ไม่คุ้นเลย เราก็ มาที่ชั้น4นะ เพราะว่าตอนนี้ฝนตก ไม่อยากเดินเยอะ
ทุกคนรู้ไหมว่านี่ก็คือน้ำตกเจ็ดสาวน้อยหรือว่าคลองเจ็ดสาวน้อยที่จะไหลลงไปด้านล่าง ฝั่งที่เราเดินมาเนี่ยเป็น
ความ
อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี พอเราข้ามไปแล้วก็จะกลายเป็น อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ก็คือเข้าเขตนครราชสีมาข้ามจังหวัดไปเลย
นี่น้ำตื้นนิดเดียว
เราอยู่กันที่ชั้น 4 ของน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เขาบอกว่า สวยที่สุดและน่าเล่นน้ำมากที่สุดในน้ำตกเจ็ดสาวน้อย ผมก็คิดว่ามันเป็นแบบนั้น ผมจึงใช้เวลาว่างตรงนี้ แล้วก็ จับจองที่นั่งใต้ต้นไม้ เพื่อที่จะถ่ายรูปและเล่นน้ำ
ชิวๆครับชิวๆชิวๆไปเลย ตรงนี้นั่งชิวๆเลย น้ำตื้น นั่งชิวๆเลยตรงนี้ น้ำตื้นมาก น้ำตื้นแต่ลื่นนะจ๊ะ สบายๆตรงนี้แต่ตรงนี้ลึกนะ น่าจะลึกน่าจะลึก ลึกอยู่บ้างแต่ไม่ลึกมาก น่าจะ แค่ ประมาณพุง อย่างนี้แหละ แช่น้ำเย็นๆ ตาม
นี่มันไม่มีมานานแล้ว เย็นหลัง ตรงนี้ลื่นจัด แดดออกแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่เห็น น้ำตื้นมากที่สุดมีปลาด้วยปลาออก ว่ายน้ำได้ มันก็พอได้อยู่ คนเริ่มทยอยกันมาเต็มไปหมด ตอนแรกเราอยู่คนเดียวนะตรงนี้ เริ่มมีคนมา ปัก ที่ข้างๆเราแล้ว แต่นี้ไม่เห็นไม้ มันเป็นดินปนทราย ก็มีความใสอยู่แต่ไม่มากเท่าไหร่ ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ นั่งได้ดี แต่ฝั่งนู้นก็มีที่ร่มเยอะนะ สามารถลงเล่นน้ำได้กันอยู่ที่เรียกว่า ตรงโน้น มีคนเล่นน้ำกันเยอะเยอะ ตรงนี้ก็เริ่มมีคนทยอยมาแล้วแต่คือตรงนี้เป็นที่ที่เรา มาเล่นครั้งที่แล้วเราก็เลยมาที่เดิม ลื่นไหมเนี่ย มีบึงบัวด้วย เราคงไม่ไปเล่นดอกบัว สไลเดอร์ตรงนี้น่าจะ ดี ดูเวิร์กเนี่ย เสียงมันดังนะถ้ามันรบกวน อรรถรสในการฟังเดี๋ยวค่อยไปอัดใหม่ อันนี้ทางไปไหนก็นะเป็นถนน ลองเดินดูดิ มีฝายกั้นน้ำด้วย ตอนที่น้ำเยอะๆ แต่ตอนนี้ไม่มีน้ำ ปากช่อง อำเภอปากช่อง ผมเดินข้ามอำเภอครับ ที่จอดฮอแล้วก็มีทาง ถนนไป ไม่รู้ไปไหนเหมือนกัน เดี๋ยวค่อยเอาแผนที่แทรก เป็นป่า ไอ้นี่เลย ไหนดูตัวเองในแผนที่ด้วยอยู่ตรงไหน โอเค เปิดบนดาวเทียม นี่ เห็นไหมไม่รู้ เดี๋ยวค่อยเอาแผนที่แทรกเอา ลงออกมาอย่างนี้ มาโผล่เป็นถนนเส้นหลักเลย อ๋อ มันมาได้นี่เอง ตรงนี้เป็นถนนปูนอย่างเดียวเลยนะ มาได้มาได้ อ้าว นกอะไรเนี่ยหางยาว ตีกัน นกหางยาวครับ หายไม่ทัน ไปหมดแล้ว โอเค กลับไปสระบุรี มวกเหล็กต่อ แหมเดินข้ามจังหวัดเลย ทำไปได้ แต่ตรงนี้คือ สุดแค่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นทางที่ ถ้ารถมาจากตรงนู้นก็ขึ้นมาตรงนี้ได้ ดงพญาเย็น น่าจะประมาณนั้นแหละ ของเจ้าหน้าที่อย่างเดียวนะ คนภายนอกก็ ไม่น่าจะมีสิทธิ์ในการใช้
ผมใช้เวลาพักผ่อน หลบฝนและเล่นน้ำตก อยู่ประมาณ 3 ชั่วโมง จึงตัดสินใจ เดินทางออกไป เพื่อจะกลับบ้านในวันนี้
โอเค โอเค หมดเวลาเล่นน้ำแล้วครับ ได้เวลาออกจากที่นี่แล้ว คุ้มค่าไหม ก็ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าถึงเวลาที่เราต้อง ออกเดินทางบ้างแล้ว หรือก็อยู่บ้านเฉยๆ
มีป้ายอยู่ตรงนี้ที่สะพาน ตรงพญาเย็น หนึ่ง ปลาเยอะอยู่นะ
หมดไปอีกหนึ่งวัน หมดไปอีกหนึ่งทริปการเดินทางในรอบนี้ครับสำหรับ จังหวัดสระบุรีอำเภอมวกเหล็กนี่ก็คือ นับโคราชไหมเพราะผมเดินข้ามไป ถ้าจะนับก็นับได้นะครับเพราะว่าผมเดินไปแต่คือไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายในการเดินนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาสรุป ค่าใช้จ่ายในครั้งนี้นะครับว่าจะถึง500ไหมนี่ผมได้ จดบันทึกเอาไว้แล้วนะครับเส้นทางการเดินทางกลับก็ตรงนี้เป็นถนนทำใหม่ชุมชนดีมากๆเดี๋ยวค่อยอัปเดต ในภายหลัง ก็ค่าใช้จ่ายรอบนี้ก็น้ำมัน200ครับรวมๆแล้วน้ำมัน200บาทแล้วก็ค่ากิน130บาท แล้วก็ค่าเข้าอุทยาน40บาท น้ำดื่มอีก32บาทน้ำแข็งกับ เอสโคล่านะครับ ก็รวมๆแล้วก็402บาทก็คือผม ยังสามารถกินอะไรได้อีก เป็นอาหารเย็น ที่ยังไม่ได้กินในทริปนี้